ตอนนี้อายก็กลับมาอยู่ตี เกมเดิมนั่นแหละ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแผนที่เกมเนี้ย โอ้ย เกมก็โหลดยากยากวอ บักวอกเนี่ย โอ้แตกทั้งหมด เอ้ย เป็นไร อ่ะ ตอนนี้ก็เราปรับให้ตัวเล็กหน่อยอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ เนี่ย แป๊บแป๊บหนึ่ง
อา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 
ทำไมกดไม่ได้
อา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 
ไอ้กับปั๊บมาตัวเล็กเนี่ย
อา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 
แต่ นี่ ตอนนี้ใครเป็นไงว่า เมืองไทยเราจะตายตึงตังนุ่งแดงนะวะโอ้ยไม่ใจแล้ว จะตายเนี่ย นานไงเฮ้ย ซอมบี้ยึดเมืองสุรินทร์บุกเมืองเนี่ย โอ้ขากเดียกตัวอกแตกเนี่ยโหดอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ยังเนี่ยโอ้กระแตกโอ้ เนี่ยเราปรับให้มันตัวเล็กอะ มันเส้นสุดละ แล่นี่ตัว อะไรเนี่ย โอ้ยไทยเราไม่ใช่สีเขียวอีนาคโคตรเตียดเนี่ย ไม่น่าเล่นเลยพวก เดี๋ยวแป๊บพิมพ์ไปก่อนโอ้ย สงสัยเขาเป็นคนอังกฤษ โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้เมืองไทยเราเนี่ย เมืองไทยเราไม่ใช่แบบนี้พวกโอ้ได้ไปทาสีมั่วซะก่อนหรือนะ แปลกนะเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ย มันเหมือนขี้เหร่มากกว่า ขี้เหร่ มันขี้เหร่มากกว่าวะเนี่ย แบบเนี้ย สรุปมันเกิดอะไรขึ้นวะ พวกมันต้องสีน้ำเงินเข้มไม่ใช่สีนี้
ไป
เนี่ยต้องด่าใส่โคตรแตนนู้นด่าบาดนี่อู้ขาดเนี่ย
ไป
ฮะ
มาดิ
ไปไปไปอีนาค โอ้ย เสร็จแมมนี่
เจอนี่ไป
เฮ้ยมันจะยึดมันสุเรนนี่อย่างแน่ อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
ตบหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าตบสองครั้ง
ไอ้บอกว่าเป็นสีเขียวหมดไอ้บอกว่าเป็นสีน้ำเงินนะวันไทยเขาเนี่ยโอ้ยอีหนักดิ
ตบ
เฮ้ยสรุป
โอ้
เดี๋ยวทำหน้าบึ้งใส่เลยนี่ฮะหนักหนูโอ้ยเครียด มันสัก
จะดูดิ แค่เหมือนยี่
เอาหน้าแดงเลยหน้าตัวแดงเลยเนี่ย อายบอกว่าบักแนนโอ้ย มันไปอยู่ได้ก็เนี่ย สีเขียวขนาดเนี่ย อายไปอยู่ เราไปอยู่ประเทศอื่นดีกว่า อุ้ย มันไส้หนัก อีหนัก แต่อีแต่
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย อายมึงมาอยู่ผมเฮนะ อายบอกว่าอยู่บ่ได้ อุ้ย ไปที่อื่นแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เออ ว่าให้ตบ
สงสัยมันเป็นกัมพูชามั่งอ่ะ ไม่หรือก็เขมรน่ะ อีนาค
ปะโถย
ยังแน่อุบัก อุ้ย
เฮ้ย
อายบอกกูมาเย็ดดังไหนเนี่ย โอ้ เขียด
ก็แค่ล่องหน
เอ๊ะ ไทยแลนด์ อีนี่มัน เอ๊ะ ไทยแลนด์
เอ๊ะ
มันบอกว่า เอ๊ะ ไทยแลนด์ ไม่บอกกูจะตั้งเดียว อีนาคุย อายอยู่บ่ได้หรอกขนาดเนี้ย นี่ เน่ เน่ ตาฝาดแน่คุย
พี่มาแกะดิ
เอาไป เฮ้ย อีนี่ก็มาจากหูภาษีหมูสูงแดงใดดิ อายอยู่เพ่ อายบอกว่าอยู่เพ่นะ มาเห็นกันดิ <laughs>
พี่บอกแกไม่เห็นดีๆ เลย
ไป เขียดเจ็บแม่มึงเลย กูจะอยู่แพงนี่ สีเขียวขนาดนี้มึงนี่ บอกอายไม่ชอบ มันต้องโดน ต้องโดน อายมีปืนอยู่เพนะ โอ้ แกบางๆ ที่หอยนี่ มันโดนเซ็ตหยอกแน่ มันโดน มันโดน ใจปืนยิงใส่หน้าแม่งเลย ยายมันจะโดนอยู่ดี โอ้ย หนาอีเนี่ย ได้
ได้
ได้ปอได้แบงดิ บ่เหียด ไอ้บอกว่าอยู่เพบ่ได้ อุ้ย อีแสกนี่อีไทยแลนด์ แต่มันต้องไทยเขาต้องไว้เห็นสีน้ำเงินมาใจก้าวแตดแมว เออ เนี่ยแหละ ติใคร ติคอยต้องการเนี่ย มาฮู้มาจังใดนี่ ขาดเนี่ย อ้ายมาอยู่ตี้อื่นละ เป็นแล้วไทยเนี่ย อีนี่ก็หาขี้ปากใส่หั้นเนาะ เอ้ย ตั๋ว ไอ้ตั๋ว อ้ายอยู่ในประเทศตั๋วได้ก่อ เฮ้ย ขวดเนี่ยมัน
ขี้ใส่เพื่อนเต็ม
เดี๋ยวอ้ายเอาปืนเนี่ย ปืนเฮามีแล้วเนี่ย และดาบตุ้ย ดาบสตมะ ดาบสตมะ <laughs> ดาบสตมะเลย เดี๋ยว เดี๋ยว มันยังโดนแน่พุ่งเนาะ
ปะ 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 ปะ
อ้ายว่าสีน้ำเงินนี่เหมือนแบบฮูกะ อุ้ย เขียด เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนนะวะ บอกว่าสีน้ำเงินเนี่ย บอกฮู้เหลืองมันแกนโน อุ้ย เขียด สีน้ำเงิน โอ้ เขียดแม่มโด
สีหยัง
ก็อ้ายบอกว่าสีน้ำเงินนี่มาฮู้เรื่องฟ้านี่
ใส่หลังคาไอ้สีน้ำเงินไง ไอ้สีน้ำเงินมันปีนหลังคา อุ้ย
ว้าย หยุดพูดได้แล้วมึงตั๋วเนี่ย อาจจะรอเรียนครูชมอย่างนั้นนะ อุ้ย ขาดเนี่ย อ้ายบอกว่าสีน้ำเงิน ดินแดนแรปคำนำ อะไรวะ เสรีภาพ <laughs> มันยาวอ่อนพวก ใครเอาสีน้ำเงิน เฮ้ย แล้วลูกหาก็เป็นสีน้ำเงินเลย อุ้ย หนัก อุ้ย เนี่ย แล้วจะกลายเป็นคนอีสานแล้ว โอ้ย ปอดแม่มึงเลย นี่คือไต้หวันยึดเมืองใส่ไทยไปเลย เนี่ย อ้ายเป็นไต้หวันเลย โอ้ย เอ้ย มันอยากโดนเหมือนกันเนี่ย อ้ายเป็นไต้หวันเลย เสร็จแน่ อู้ ปาดเนี่ย อุ้ย เขียด เออ ไต้หวันอยู่ไหนวะ ถ้าอ้ายเป็นเขมรเหรอ โอ้ ดีแน่ ดีแน่ โดนแน่มึงน่ะ เฮ้ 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 เป็นเขมรแล้ว <laughs> อ้ายบ่รอดได้นะ <laughs> อาจมองอะบ่ฮู้จักอู้ฝีนะ ยึดแม่งเลย <laughs> ไอ้ อะไรวะ ควายเหรอ เฮ้ย แปลงร่างเป็นไต้หวันยังไงวะ เอ้ย บอกมาหน่อยดิ เนี่ย ไต้หวันเนี่ย ดีแล้วไต้หวัน
เออ มันไม่
เนี่ย <laughs> โดนสมน้ำหน้าแน่
วัวไม่ชอบไต้หวัน
โอ้ย มันสมน้ำหน้าแน่ โอ้ย ไอ้เนี้ยสมน้ำหน้าแน่
สมน้ำหน้าอะไรอ่ะ
โดนแน่ เดี๋ยวจะกลายเป็นไต้หวันแล้ว
พี่บอ พี่บอสมน้ำหน้าอะไรอ่ะ
ยึดเมืองไทยแม่งเลย ไอ้ไต้หวัน ไต้หวัน สมหน้าอีน่ะ ไต้หวันอีนาหมด ไม่ใช่ อีไทย มันไม่รู้จักสีน้ำเงินเหรอ เฮ้ย สีน้ำเงินมันต้องเป็นไทยอยู่แล้วสิ ใช่ไหม เอ้ย อีนาคนี่ ปยอ อ้ายเป๋นไต้หวันแล้ว อ้ายบ่เป๋นไทยแล้ว เสียดแม่งเลย มานี่ เดี๋ยวอ้ายสร้างปืนมาโต้ก๋อยแน่แม่งเลย <laughs> สมนา มันบ่ฮู้จักสีน้ำเงินกะ ไทยเฮาต้องเป๋นสีน้ำเงิน สีเขียวอ้ายบ่ชอบป้องนี่ อุ้ย เปลี่ยนเป๋นต๋าแดงก่อน เอ๊ะ ต๋าแดงแล้ว มาแล้ว ต๋าแดงแล้ว
เรายืมช้อนยักษ์ก่อน เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน กดดิ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะวะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
เราไม่ใช้แล้ว
พวกเธอจะวาดอะไรอะ โนแอล
เอากากมาเลยข่อย แต่ไทยแลนด์กาก ไทยแลนด์กาก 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 <laughs> ปาดเดียด ก็มันเอาแต่สีเขียวเนี่ย มันจะสีเขียวอะไรนักหนาเนี่ย มาอ้ายบ่จอบ เฮ้ย อ้ายว่าเป๋นเล่นแมปอื่นดีกว่า มาแบบนี้บ่เอาแล้ว อุ้ย ปาดโถ
เสร็จแล้ว ลูด้า ดูสิ รูปวาดจากช้อนยักษ์ สวยไหม
โอ้ ไม่เห็นจะสวยเลย ก็งั้นๆ น่ะ เดี๋ยวดูของเราซะก่อน ว่าแต่เธออยากให้เราวาดรูปอะไร เราจัดให้ได้หมดเลย
อ่านไหมวะ
งั้นเธอวาดบอมบอม คอยดู
พูดอะไรของมัน
พี่จัดให้
พูดอะไรของมันวะ
เริ่มเลย
เฮ้ย วันเนี้ยไม่ค่อยอารมณ์ดี ไต้หวัน เป็นไต้หวันแทนดีกว่า วันยาวันเนี้ย ไทยเอาแต่รู้จักสีน้ำเงิน ไม่รู้จักสีน้ำเงินเลย ไทยเราสีน้ำเงินจ้า ใช่ไหมทุกคน บอกมาหน่อยนะ คอมเมนต์ใต้นั้นคลิปปกกักนะ อ้ายบ่เป๋นไทยแล้ว กูแตนหมดอะ เอ๊ะ ยึดของแป๊บหนึ่ง
Here I come.
แหม มันโดนเซ็ตขาแน่มึงดิ เซ็ตคอยแล้ว มันเซ็ตคอยแล้ว <laughs> เฮ้ย สมนา มันเซ็ตคอยแล้ว เดี๋ยวอ้ายจะเป๋นไทยก็เหมือนเดิมบ่ เอ ตาแดง มึงแดงมึงดังนี่ เอ้ย เอ้ย คนลอยได้ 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 ทุกคนดูครับ คนลอยได้ ดูครับ คน โอ้ย อะไรเนี่ย คนลอยได้ โอ้ย ทุกคนนะ
น้องมีอา โรส โบเยอร์ อายุ 10 ขวบ จากเมืองเรดดิ้ง ประเทศอังกฤษ ได้แบ่งปันประสบการณ์ที่น้องจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต มีอาเล่าว่าเธอเห็นชาเลนจ์จากการกินลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลก ซึ่งมีชื่อว่า Black Death ในโซเชียลมีเดีย แล้วคนพวกนั้นก็ทำหน้าตลกเวลาตอนกิน เธอก็เลยอยากลองตาม ในวันเกิดเหตุน้องมีอาไปนอนค้างคืนบ้านป้า แล้วตอนที่เธอกินลูกอมเข้าไป ตอนแรกมันยังไม่มีรสเปรี้ยว แต่หลังจากนั้นเสี้ยววินาที ลูกอมมันมีรสเปรี้ยวมาก จนทำให้เธอพยายามที่จะคายออกมาแต่มันผิดจังหวะ
โกรธเหรอ
ลูกอมจึงได้
ปล่อยเหรอ
คอของน้องมีอา ป้าของน้องพยายามจะวิ่งเข้ามาช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ หลังผ่านไป 2 นาที ริมฝีปากของน้องเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง แต่ยังดีที่น้องมีอายังมีสติ เธอจึงได้ใช้นิ้วล้วงเข้าไปในรูคอ แล้วคว้านเอาลูกอมออกมา
นี่เป๋นไทยเหมือนเดิมเลยก่อ
หมอก็รีบช่วยเหลือน้องมีอา หมอบอก
แต่อ้ายจะเป๋นลาว ลาวเนี่ย บอกลาว เออ เป๋นลาวก็ดีแหละ เออ แต่ว่า เฮียดแหมมเว้ย เป๋นลาวดีๆ บ่ได้เลยไอ้นาคเนี่ย โอ้ อีตั๋วปัญญาอ่อนเต็มเลย ใครมาโอเลโอ
พี่บอลดูตาไว้ เดี๋ยวตาแดงไหม
แดงดิ
ไหน
<laughs> อ้ายเป๋นลาว อ้ายต้องเป๋นอะหยังวะ อีเหียดแมวนี่
แค่เป็นขอบๆ เฉย
ๆ เออ จริงด้วยวะ อ้ายเป๋นลาว อ้ายต้องเป๋นสีแดง โอ้ย บ่เอาเด็กว่าตรงเป๋นะ ดำเนี่ย ดำ อ่ะ อ้ายอยู่ตรงเพ เย็ดแมดสีแวว <laughs> มันไม่มีหน้าแลบลิ้นใส่หรอ
Criatura não tem nenhuma decência, ência, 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 ência. Adalah sesosok anomali berbentuk kursi. Job sahur, job application for you. Anpali Babel, Anpali Babel, Anpali Babel.
คิงเดอะสีไปใส่ อ้ายบอกขอกนะ เออ จบแล้ว จบแล้ว บอก โอ้ย มันหายเกิน 15 วิเนี่ยนี่ โอ้ ไปละ ไปละ อุ้ย อีดักนี่ อ้ายว่าบ่อยากเป๋นไทยละ นี่ เกิดมาก็เป๋นเสีย